สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิ้ลตั้งใจจะมารีวิว Workbook นะสำหรับเนื้อหา Find Your Soulmate ให้ทุกคนได้ดูกันนะ หลายๆคนอาจจะเห็นโพสต์ของเปิ้ลแล้วว่ามีจำหน่าย e-workbook เนอะแต่ว่าเอ้ยเนื้อหามันเป็นยังไงเพื่อพิจารณาต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยเหมือนกับคนที่มาเรียนในเวิร์กช็อปเปิ้ลเลย แต่ว่าตรง course outline มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิดหน่อยนะคะเพราะว่า คนที่มาเวิร์กช็อปอ่ะเขาก็จะได้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็มี Q&A พูดคุยกันอะไรเงี้ยแต่ใน workbook ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ workbook เนาะแล้วส่วนที่เป็น course outline หลักๆ คือจะมีแค่ 3 ส่วนค่ะ คือส่วนที่ ตามหาตัวเองเนอะ self discovery นะคะ แล้วก็ relationship goal นะกำหนดเป้าหมายนะ แล้วก็ find soulmate นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ 3 ส่วนหลักๆ ในการขาย e-workbook ของเปิ้ลนะความตั้งใจของเปิ้ลนะก็คืออยากจะให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาหรือว่าได้เรียนรู้ตัวเองด้วยเนอะเพื่อที่จะได้ตามหาเนื้อคู่ให้กับตัวเองได้นะ ตามหลักของจิตวิทยาที่เปิ้ลสอนนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่มาเวิร์กช็อปอ่ะอาจจะแบบวันที่เปิ้ลจัดเวิร์กช็อปอ่ะ เป็นวันที่ไม่สะดวกติดธุระ หรือว่าราคาเวิร์กช็อปมันอาจจะสูงสำหรับหลาย ๆ คนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อแค่เป็น e-workbook แล้วไปทำเองที่บ้านนะเปิ้ลเชื่อว่า ได้เนื้อหาที่ครบถ้วนเช่นกัน ในราคาที่เบาลงเนาะแต่ความแตกต่างก็คืออาจจะไม่ได้สื่อสารพูดคุยแชร์ประสบการณ์ หรือว่าได้โต้ตอบกันแบบเป็นตัวต่อตัวอะไรแบบนี้เนาะแต่ในเนี้ยคุณก็สามารถเรียนรู้ตาม step ของคู่มือได้เช่นกัน ซึ่งเปิ้ลว่ามันมีประโยชน์เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเปิดเป็น e-workbook นะคะเพื่อจำหน่ายด้วยเนาะในราคาเบาๆ ให้ทุกคนได้มีโอกาสนำเนื้อหาจิตวิทยาที่เปิ้ลขมวดจากหนังสือที่เป็น best seller ต่างประเทศอ่ะ8เล่ม เกินกว่า 8 เล่มด้วยเอามาใส่ไว้ในนี้เป็นภาษาไทยง่ายๆ มีทั้งแบบฝึกหัดมีคู่มืออะไรให้เนาะก็เลยจะมาเปิดคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูว่ามันมี 3 หมวดหลักๆ 3 หมวดนี้นะคะคือ self discovery เนาะก่อนที่เราจะไปหา soulmate ใดๆก็ตามคุณต้องรู้จักตัวเองก่อนเนาะถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราอยากมีคู่จริงๆไหมเรามีปมในใจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณจะไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าจริงๆ คุณอยากมีแฟน หรือคุณไม่อยากมีหลาย ๆ คนที่มาดูดวงกับเปิ้ลอ่ะมันก็เลยจะมีความสับสนค่ะ ว่าจริง ๆ อยากมีหรือไม่อยากมีพอเหงาเนอะพอโสดเนอะก็เหงาก็อยากมี แต่พอมีใครเข้ามาก็รู้สึกแบบสับสนจังเลย กลัวจะอกหักกลัวจะทุกข์กลัวจะอะไรแบบเนี้ย สรุปก็เลยงงว่าจริง ๆ อยากมีไหมหรือไอคนที่เราอยากมีเนี่ยเราอยากแบบมีเพราะเราแค่เหงา เราอยากได้เพื่อนคุย เราอยากได้เพื่อนใจ เราอยากมีแฟนหรือเราอยากได้คู่ชีวิตจริง ๆ ที่อยู่กันไปยามแก่ยามเฒ่าอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนใช่ไหมว่าเราต้องการคนแบบไหน เราถึงจะตามหาได้ เราถึงจะสามารถเซตกำหนดเป้าหมายของเราได้ว่า เออไอสเปคของเราเนี่ย เราอยากให้สเปคของเราเป็นยังไง 1 2 3 4 ถ้าคุณไม่เคยกำหนดเป้าหมายของคุณเลยอะแปลว่าอะไรไหมพอใครผ่านเข้ามาคุณก็เออก็เหมือนจะดีหรือว่าก็เอาไว้ก่อนวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณอะมีความสับสนในเรื่องของเนื้อคู่ แล้วก็ไม่แปลกใจค่ะที่เราจะอกหักบ่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วคนที่เข้ามาก็อาจจะไม่ใช่คนที่คุณอยากได้จริง ๆ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเราคว้าไว้ก่อนมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะหลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนละ เราก็จะออกตามล่าเนื้อคู่ของเรานั่นเองนะคะ ในนี้มันก็จะมีระบุไว้หมดเลยค่ะคุณจะได้เป็น e-workbook ก็คือเป็น PDF ไฟล์นะ คุณก็ไปปริ้นเองนะ แต่ข้างในเปิ้ลจะเป็นสีสีแบบนี้แหละเนาะ เราจะมากำหนด mindset ของเราก่อนสำหรับการ discovery ตัวเองเนาะ รู้จักตัวเองก่อนโดยการกำหนด mindset เรามาเช็ค mindset ของเราก่อนว่า mindset ของเรามี mindset ที่ดีไหม มีอะไรบล็อกเราหรือเปล่า ปิดกั้นเราหรือเปล่า เปลี่ยน mindset ต้องทำยังไงบ้าง ต่อมาเราก็จะมาพัฒนาค่ะ build ค่ะ พยายาม build self esteem ของเราให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ยเรามีดีนะ ไม่ใช่แบบเออเราดีไม่พอ เราคงไม่เจอคนที่ใช่อีกแล้ว คนดีๆ ก็คือแต่งงานไปหมดแล้ว ใดๆก็ตามที่มันเป็นตัวปิดกั้นเราให้เราไม่มีความรักที่ดีได้นะคะ ในนี้ก็จะมีวิธีบอกวิธีให้เราคิดทบทวนมีแบบฝึกหัดให้คุณได้ทำนั่นเอง แล้วก็จะมีการเหมือนแบบ affirmation mirror นะให้เราแบบส่องกระจกกับตัวเองต่างๆนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบนะว่าคุณรักตัวเองมากพอหรือยังเราก็จะได้รู้ตัวเองนะว่าจริงๆแล้วเราแบบเออจริงๆเรายังไม่รักตัวเองหรอ หรือว่าเรารักตัวเองมากน้อยแค่ไหน ต่อมาก็จะเป็นพวกทฤษฎีค่ะ ก็จะมี love language นะคะ ภาษารักต่างๆ ว่าคุณมีภาษารักแบบไหน แล้วคนที่คุณไปชอบเนี่ยเขาจะมีภาษารักแบบไหน ถ้าคุณเข้าใจภาษารักของตัวเองและของคู่คุณจะรักกัน happy มากนะ ต่อมาก็มี attachment theory ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่เปิ้ลก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้เหมือนกันนะคะ เป็นทฤษฎีว่าเวลาเรามีความสัมพันธ์เนี่ยเราเป็นคนแบบไหนมันก็จะแบ่งแยกย่อยได้ตามหลักการประมาณนี้นะ ก็ไปเรียนรู้เอานะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนนะ เราก็จะหาทางแก้ไขตัวเองได้ แต่ถ้าเราไม่รู้เนาะเราก็จะแบบไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตให้มันโอเคได้นะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ pattern ค่ะ เป็นไหมหลาย ๆ ครั้ง เฮ้ย เราแบบเจอความสัมพันธ์เดิม ๆ เหมือนเดิมเลยอะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็เจอคนเจ้าชู้ เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นแบบมือที่ 3 เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็เจอแต่ความสัมพันธ์ที่toxic รุนแรงตบตีอะไรต่างๆ เออทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วเราจะมีวิธีการหลุดจากความสัมพันธ์แบบนี้ยังไงได้บ้างนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบ แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาให้กับทุกคนนะคะ ต่อมาในส่วนที่ 2 แล้วก็จะเป็น relationship goal ค่ะ เราจะมาเซตเป้าหมายในความสัมพันธ์กันละว่าเราต้องการอะไรกันแน่ มันก็จะเป็น step ในการลำดับความคิดของเราเนอะว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ คุณชอบคนแบบไหนอะไรยังไง เราจะกำหนดออกมาเป็นเป้าหมายนะคะ ว่าจะเป็นยังไงได้บ้าง รวมถึงเนื้อหา ต้องบอกนะว่าไอการตามหาเนื้อคู่ของเปิ้ลนะไม่ใช่แบบใครก็ได้อะไรแบบนี้เนอะเนื้อคู่ที่ดีคุณยังคงต้องเป็นตัวของตัวเองและคู่ที่ดีต้องเข้ามาส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นอ่ะคือมีคู่ต้องดีกว่าไม่มีอะไรอย่างงี้เนอะไม่ใช่ว่าพอมีคู่แล้วทุกข์ใจมีคู่แล้วมาดึงรั้งคุณไว้ในความสัมพันธ์ให้มันแย่อะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยไม่มีดีกว่าใช่ไหมแปลว่านิยามของการมี soulmate ของเปิ้ลคือต้องเป็นคนที่เข้ามาส่งเสริมพัฒนาช่วยเหลือคุณให้คุณเติบโตก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นและคุณก็ยังคงไม่สูญเสียความเป็นตัวเองด้วยนะซึ่งในนี้มันก็จะมีทฤษฎีให้คุณได้ทำแบบฝึกหัดค่ะว่าทำยังไงคุณถึงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้เป็นการไกด์คุณให้คุณมีทิศทางที่ดีว่างั้นเถอะว่าควรจะต้องทำตัวยังไงส่วนต่อมาก็คือเป็นการ set goal หรือเซตเป้าหมายละเราก็จะมีการแบ่งแยกส่วนต่างๆให้คุณได้พิจารณาว่าคุณต้องการคนแบบไหนปกติเวลาเราเขียนสเปคเราอาจจะเขียนรวมๆกันใช่ไหมแต่ในคู่มือของเปิ้ลเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วนคือคุณสมบัติที่ต้องมีอะไรบ้างที่พลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยคุณสมบัติที่คุณอยากให้เขามีและก็คุณสมบัติที่ห้ามมีเด็ดขาดอะคุณ list ออกมาได้คุณก็จะรู้ตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะว่าคุณต้องการคนแบบไหนเนาะที่มันมีคู่มืออันนี้ออกมานะอีกส่วนหนึ่งเลยเปิ้ลต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเวลาคนมาดูดวงกับเปิ้ลอะเปิ้ลมีเวลาให้คนละแค่แล้วแต่เนอะถ้าเป็นแพ็กเกจปกติคือคนละแค่30นาทีทั้งดูดวงด้วยทั้งให้คำแนะนำด้วยซึ่งคำแนะนำที่เปิ้ลให้ไปในเวลาจำกัดอะเปิ้ลก็ไม่รู้หรอกว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าลูกดวงทั้งหลายเนี่ยสามารถเอาไปทำจริงๆอะได้มากน้อยแค่ไหนการที่เรามีคู่มืออันนี้หรือว่าตอนที่เปิ้ลจัดเวิร์กช็อปอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์นะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงบ้างเป็น step by step ให้คุณสามารถเอาไปทำปฏิบัติได้จริงอะไรแบบนี้เนาะแต่อย่างที่บอกแหละว่าเวิร์กช็อปเปิ้ลก็ไม่ได้จัดบ่อยแล้วครั้งหนึ่งก็อาจจะรับได้ไม่กี่คนเนาะแต่อยากจะให้คนหมู่มากสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับใครที่เป็นลูกดวงของเปิ้ลหรือว่าใครที่มั่นใจในตัวเปิ้ลนะหรือเคยมาดูดวงกันแล้วก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์เนี่ยคุณก็สามารถมาซื้อ e-workbook อันเนี้ยเอาไปทำได้เปิ้ลก็เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณแน่ๆแล้วเปิ้ลก็ขายในราคาที่เบามากเนื่องจากเป็น e-workbook นะเราไม่ได้ต้องแบบ print out อะไรออกมาให้ใช่ไหมทุกคนสามารถได้ไฟล์ไปเลยแล้วคุณก็เอาไป print เองอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีราคาที่ถูกมากก็แนะนำนะคะถ้าเกิดคุณอยากปลดล็อกอยากมีความรักที่ดีจริงๆก็มาเถอะนะมาซื้อไปเถอะนะแล้วมันจะโอเคนะคะเราก็จะมี list คุณสมบัติเป็นตัวอย่างให้ด้วยนะว่าประมาณไหนบางคนก็ blank เลยเนอะไม่เคยแบบคิดเลยว่าเราจะชอบคนแบบไหนนู่นนี่ในคู่มืออันนี้ก็จะมี list เป็นตัวอย่างให้กับคุณละกันเพื่อที่ให้คุณได้รู้จักตัวเองเนาะแล้วก็จะมีเห็นไหมมีให้เราแบบคิดกับตัวเองอะว่าเราจะต้องแบบอยากได้คนแบบไหนอะไรยังไงถ้าคุณทำการบ้านตามคำแนะนำของเปิ้ลไล่เป็น step step นะ คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเลยนะมันเชื่อว่ามันจะดีสำหรับคุณแน่นอนนะคะ นอกจากนี้มันก็จะมีเนื้อหาว่าเฮ้ยการที่เรามีคู่อะเปิ้ลไม่ได้คาดหวังให้คุณมีคู่ในระยะสั้นอย่างเดียวเนาะสำหรับใครที่ต้องการคู่ชีวิตที่อยู่กันไปยาวๆเลย แล้วก็มีเทคนิคค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะมีความสัมพันธ์ที่อยู่กันไปยั่งยืนยงได้เนาะหรือว่าสัญญาณธงแดง สัญญาณเขียวต่างๆ อะไรบ้างล่ะที่มันเป็น red flag ในความสัมพันธ์ คุณจะได้รู้ไว้เวลาเราเจอความสัมพันธ์แบบนี้เราจะแบบเฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยเอ๊ะอะไรแบบนี้นะอีกทฤษฎีหนึ่งเลยที่สำคัญมากในความสัมพันธ์คือ Triangle Theory of Love นะสามเหลี่ยมแห่งความรักค่ะของ Sternberg นะใครๆก็ต้องรู้สิ่งนี้ถ้าเกิดคุณเรียนจิตวิทยาความรักนะเราจะรู้ได้ยังไงว่าในความสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างถ้าคุณมีครบทั้ง3ส่วนมันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนซึ่งในนี้มันมีอธิบายไว้ทั้งหมดนะคะว่าเป็นประมาณไหนบ้างนะหลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายอะไรต่างๆแล้วแน่นอนเราก็ต้องออกตามหาเนื้อคู่ของเรานะคะว่าขั้นตอนในการออกตามหาเนื้อคู่มีอะไรบ้างเขียนให้เป็น step step เข้าใจง่ายๆเลยค่ะว่าต้องทำยังไงเนาะรวมถึงการรับมือกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยมันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอเนาะเวลาเราไปมีความรักหรือเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นจากคนคุยใช่ปะพอเป็นคนคุยปุ๊บมันก็จะอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและทำยังไงให้เราก้าวข้ามความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปเป็นความสัมพันธ์ชัดเจนหรือถ้าเกิดเรา stuck หรือเราติดอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยที่ฝากเอาไว้นะนอกจากนี้การตามหาเนื้อคู่เนี่ยเราตามหา best soulmate ใช่ไหมอย่างที่เป็นบอกคือไม่ใช่คนที่ทำให้คุณมีความสุขนะแต่ต้องทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าด้วยความสุขก็ต้องมีความก้าวหน้าก็ต้องมานะ <laughs> นึกออกปะและทั้งหมดก็คือเนื้อหาในเล่มนี้รวมถึงเปิ้ลก็ได้สรุปสุดท้ายว่าถ้าเกิดคุณยังไม่เจอในตอนนี้เราไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะมันมีข้อดีของการที่เราอยู่คนเดียวอยู่เหมือนกันบางทีถ้าเรามีคู่แล้วไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ทำให้เรามีความสุขการอยู่คนเดียวก็ not bad ป่ะก็ไม่ได้แย่ไหมมันก็โอเคกว่าอะไรเงี้ยแทนที่จะทุกข์ทรมานถ้าเกิดคุณรักตัวเองมากพอนะคุณจะไม่ได้รู้สึกแบบตายละอยู่คนเดียวแล้วมันทุกข์ทรมานเปิ้ลไม่ได้คิดอย่างนั้นและถ้าเกิดคุณไม่ได้กดดันหรือคุณไม่ได้เร่งรีบในการหาคู่อ่ะคุณจะมีวิธีหรือว่าคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะค่อยๆพิจารณาคนที่เข้ามาอย่างถูกต้องเหมาะสมและมีสติเนาะและคุณก็จะได้คู่ครองที่ดีในที่สุดนั่นเองนะคะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในเล่มนะข้างหลังเนี่ยมันก็จะมี reference ค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยหนังสือ best seller ต่างๆที่เป็นหนังสือจิตวิทยาความรักเนี่ยที่เปิ้ลเอามาใช้ในการทำเวิร์กช็อปการทำ workbook เล่มนี้มันประกอบไปด้วยคู่มืออะไรบ้างก็ใส่เป็น reference เอาไว้ให้เพื่อความสบายใจของทุกคนนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆเอาไว้พิจารณาแล้วกันนะคะว่าในเนื้อหาในเล่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างใครสนใจก็ทักมาสั่งซื้อกันได้นะยินดีมากๆอยากให้ทุกคนมีความรักที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ